สวัสดีครับ สวัสดีอยู่กับสาวดั้มซิ่งครับ วันนี้จะพามาดู รถดั้มของช่างเอี่ยวบ้างครับ ตอนนี้ก็ต่ออยู่ที่อู่ต่อเสริมชัยนะครับ อยู่ที่ เขตอำเภอละหันทรายนะครับ อู่นี้ดังครับ ส่วนมากอู่นี้จะรับทำแต่รถพ่วงครับ รถใหญ่ครับ18 ล้อ 10 ล้อขึ้นครับ ก็งาน6 ล้อมีน้อยครับ แล้วก็ส่วนมากจะทำเป็นข้อเกษตรซะส่วนมากครับ ช่างเอี่ยวก็ เด็กเส้นครับ สนิทกันครับ ก็เลยได้ ที่นันทนาการพิเศษนะครับ เดี๋ยวพามาดูรายละเอียดของอู่นี้บ้างครับ ดูงานต่องานขึ้น อันนี้ก็เป็นโครงสร้างของหลังหัวเก๋งครับ อันนี้ก็น่าจะ จับจุดไว้เป็นจุดเป็นจุดก่อน ตัวนี้เป็น GO8E นะครับยังไม่มีเจ้าของนะครับ ช่างเหี่ยวบอก เดี๋ยวมีจัดเต็มแน่นอนครับคันนี้ ดูสภาพดูอะไรแล้ว ดูการวางโครงสร้างนะครับ เป็นเหล็กซับกัสซีนะครับ ตัวนี้ใช้เป็น5 หุนครับ เหล็ก5 หุน งานขึ้น แต่ละอู่ก็แปลกๆครับดีไซน์แปลกดีครับ อันนี้ใช้คัสซีเทียมหน้า 5นะครับ คัสซีเทียมเป็นหน้า5ตรงข้างก็จะเป็นเหล็กครับ เป็นโครงสร้างเหล็กครับ อันนี้เขาเน้นเป็นเหล็กกล่องเพราะว่ากันพื้นยุบนะครับ แต่บางอู่เขาก็ปล่อยเลยนะครับเขาไม่ได้ใส่ครับ ตรงนี้ เก็บรายละเอียดแต่ละอู่ไม่เหมือนกันครับแต่ดีไซน์ตรงนี้ก็ดีไปอีกแบบครับเพราะว่า ถ้าลูกตรงทีขึ้นก็เปอร์เซ็นต์พื้นยุบก็มี อันนี้เล่นเหมือน10 ล้อเลยครับหูช้างครับ เพิ่งเคยเห็นนี่ครับ การต่อหูช้างครับเขาต่อเหมือน10 ล้อเลยครับ แบบยิงออกข้างครับ เหมือน10 ล้อรถ10 ล้อส่วนมากเขาทำอย่างนี้ครับ แต่บาง ส่วนมากหลายอู่ที่เขาทำเขาก็คือจะใส่คู่กันนี้ครับหูช้าง อันนี้เล่นคู่อย่างนี้ครับ แปลกดีครับแปลกดี ก็ เราให้ดูสไตล์ของแต่ละอู่นะครับต่อ กระบอกน้ำยังไม่เห็นนะครับไม่รู้ว่าเอาวางไว้ไหนครับ ตัวนี้ได้ข่าวว่า ถ้ายังไม่มี ลูกค้าก็จะ น่าจะเป็นสีเอฟเฟกต์นะครับเห็นช่างเอี่ยวบอกงั้นครับ ตัวนี้เป็นชุดเลสมันแต่งมาจากนอกครับแก้ม ปังตอชุดปังตอในเลส แก้มเลส งานยุ่นหมดเลยนะครับ ก็แปลกนะครับ ถ้าไม่พิเศษจริงเขาไม่ต่อดั้มดินนะครับอู่นี้ส่วนมากก็จะเป็นดั้มปีเนียม
เป็นแกเขาแล้ว ที่โผล่ง่ายๆเนี่ย
เดี๋ยว
ก็ ถือถัง เทนเนอร์ไป พอไม่อยาก
<laughs> ดูรายละเอียดแล้วกันครับ JO8E ตอนนี้คอมก็มาแรงนะครับ มาแรงมากๆเดี๋ยว ผมหาซื้อยังไงก็หาไม่ได้ครับ มีแต่อู่แย่คว้านซื้อไปหมดครับ อู่เล็กนี่ไม่ได้กินครับ มีเท่าไหร่ก็หมดครับมีเท่าไหร่ก็หมด ถ้าเป็น 8E นะครับ อันนี้ก็สาดสีหัวเรียบร้อยครับ ราคานี่ก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่ลูกค้าจะสั่งแต่งมากแต่งน้อยแต่งเยอะ ถ้าจะไม่เอาสีเต็มก็อาจจะไม่สูงเท่าไหร่ราคาครับ ส่วนมากก็ไม่ค่อยเห็นนะครับการวางตรงแบบนี้ ตัวนี้ก็3.50 เมตรนะครับขึ้นกระบะ กว้างก็2.10 เมตรครับมาตรฐานก็ทั่วไปนะครับ เนี่ย
ข้างหลังเขาเลยนะ
โอ้โหเนี่ย เดี๋ยวดูมุมสว่างดีกว่าครับ ตอนนี้ก็ครึมๆครับฝนจะตก เขาจับเสาทั้งหมดนะครับก็คือว่าให้มันได้ฉากครับได้ระดับน้ำทั้งหมดครับก็คือว่า ปูพื้นทั้งหมดเลย ก็รีวิวให้เป็นทางเลือกครับสำหรับคนที่ชอบอยากเล่นรถดั้มครับว่าอู่ไหนต่อยังไงยังไง สวยไม่สวยก็พิจารณาครับแล้วแต่ผู้ชมครับ เรามีหน้าที่นำเสนอไปคุณชอบยังไงก็แล้วแต่ครับ ตัวฝาท้ายก็เสร็จแล้วครับ ส่วนมากก็จะคิดอย่างนี้ครับจะใส่ปากนกแก้วบริเวณนี้ชุดล็อกปากนกแก้วล็อกฝาท้ายนะครับ ยังเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเห็นล็อกบริเวณนี้นะครับเพราะว่ามันเป็นรางสามครับถ้าผ่าไป เหล็กตรงนี้มันก็จะอ่อนครับ มันจะพอดีเป๊ะครับ น่าจะเป็นอู่ เบอร์ต้นๆของจังหวัดนี้เลยนะครับ อู่นี่ ต่อเสริมชัยนะครับ ถ้าไม่ชอบก็พิจารณาครับก็มารีวิวให้ชมครับ เป็นทางเลือกสำหรับคนที่ชอบอาชีพนี้หรือว่ารักรถดำนะครับ ก็ฝากติดตามฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยครับสวัสดีครับ